ช่วงนี้ภาพและสัมผัสนางเอก ไก่นาศิษย์กล้วยหอมรับฟังน้ำเสียงได้เลยค่ะ
ยกมือขึ้นวิงวอนไหว หวังว่ายังจำกันได้ น้องไก่นานี่ไงลูกหลาน แม่จ๋า นานนานได้มาพบผ่านกราบแทบเท้าทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส
ขอเสียงปรบมือดังๆสักนิดนะคะกับน้องไก่นาสีกล้วยหอมขอบคุณค่ะ
ขอ โล กนี้มันไม่แน่ ไก่หน้าขาดคนเลี้ยวแล ล่อแลไม่แน่ตรงไหน ยามลูกนั้นดังฟังไฟ คอยจ้องของพวงมาลัย น้ำใจท่วมทนล้นคอ ยามยังไม่ดังไม่ดีออกมายืนหน้าเวที มาลัยไม่มีเลยหนอ ท้อกรรมยกมือขึ้นตามที่ขอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ ของขอให้ลูกสักพวง ยามเสียงคลอนเมื่อตอนไรค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาใช่ว่าประท้วง แม่จ๋า เมตตามาลัยสักพวงอย่าปล่อยให้น้ำตาร่วงด้วยพวงมาลัยของ ขอกราบสวัสดีแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ถึงฝนจะตกยังก็ยังมารับชมลูกๆอย่างเรากราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมาลัยด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอกราบขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะที่มีให้กับศิลปินของเราณตอนนี้น้องไก่นาศิษย์กล้วยหอมนะคะ ด้านหน้าเวทีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ยามยังไม่ดังไม่ดีออกมายืนหน้า เวทีมาลัยไม่มีเลยหนอ โทกรรม ยกมือขึ้นตามที่ขอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ ของขอให้ลูกสักพวง ย้ำเสียงคลอนเมื่อตอนไรค่า กราบคุณยายคุณย่า เมตตาใช่ว่าประท้วง แม่จ๋า พ่อ จ๋า เมตตามาลัยสักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วย พวงมาลัยของ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะและก็ขอบคุณสำหรับรางวัลออนไลน์ทุกๆท่านเลยนะคะ